สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้พบกับครูเที่ยงนะครับเด้อนะครับในวันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ วันจันทร์นะครับเด้อ มารีวิวนะครับเป็นคีย์บอร์ด PSR 350 นะครับผม ตัวนี้จะส่งไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ตัวนี้เสียงดีครับ ในราคานะครับ บ่สูงนะครับผม สไตล์ยามาฮ่านะครับเสียงดีนะครับ อันนี้เป็นจังหวะกลองยาวนะครับผม นะครับผมตัวนี้ เป็นคีย์บอร์ดนะครับเป็นคีย์บอร์ดรุ่นPSR นะครับ Yamaha PSR 350 นะครับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับตัวนี้เป็นของลูกค้าที่เพิ่นซื้อไปนะครับแล้วเพิ่นก็เลิกเล่นนะครับผมตัวนี้ก็เอาเลยเอามาให้ครูเที่ยงนะครับส่งต่อให้ลูกค้าคนต่อไปนะครับเด้อนะครับตัวนี้ เป็นหน้าจอสดใสนะครับตัวนี้หน้าจอใสติดโน้ตให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้จะส่งไปที่คุณ อธิเชษนะครับอยู่ที่อำเภอพร้าวนะครับอยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมจัดส่งไปที่เชียงใหม่ นะครับพร้อมกับอันนี้ต่อเป็นMIDI ให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนว่าเพื่อนมีคีย์บอร์ด MIDI ตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย ก็คือใช้สาย MIDI นะครับผมนี่ใช้สาย MIDI มาต่อจาก MIDI out นะครับ MIDI out จากคีย์บอร์ด MIDI แบบนี้นะครับ เอามาเสียบ MIDI out คีย์บอร์ดตัวนี้คือคีย์บอร์ด MIDI หรือคีย์บอร์ดใบนะครับผม อันนี้อาสาที่ได้เพื่อนดูเนาะนะครับเอามาเสียบนะครับเสียบออกไปแล้วก็ไปเข้า in นะครับ ไปเข้าช่อง MIDI in ของคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ การปรับเสียงมันคีย์บอร์ดใบแต่ละตัวมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือทำให้ดูด้วย นะครับผมเชื่อมให้ดูนะครับอ่ะ ทีนี้มาเช็คนะครับ แต่ละริมแต่ละตัวนะครับตัวนี้กดปุ่มตัวนี้เป็นเปียโน นะครับเช็คริมให้ดูเลยนะครับ ทุกคีย์นะครับ61คีย์นะครับตัวนี้ คีย์ยังใช้ได้ดีทุกริมนะครับเป็นระบบแผ่นดิสนะครับแต่แผ่นดิสยัง ใช้งานได้ดีเลยนะครับผม นี่นะครับเสียง ใสแจ๋วนะครับผมตัวนี้เวลา เล่นนะครับตัวนี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นจังหวะนะครับควบคุมจังหวะเนี่ยคุณยังติดไว้ให้เปิดกลองนะครับตัวนี้เปิดกลองถ้าเราเปิดกลองนะครับเราเปิดขึ้นมาเปิดจังหวะก็ได้นะครับตัวนี้กด1นะครับนี่กดเลข1เนี่ยเสียงที่1นะครับ ไม่งั้นก็เปิดจังหวะแล้วก็มากดเครื่องหมายมาอยู่ที่107นะครับกดเครื่องหมายลบมาอยู่ที่107นะมันก็จะเป็นจังหวะกลองนะครับโซโล่กลองตัวนี้ครับ มันจะโซโล่ A กับ B สลับกันนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้มันมากลับมา B เหมือนเดิมแล้วก็โซโล่2ครั้งสมมติว่ามันอยู่ main B นะครับเราอยากให้มัน main B ก็กด1แล้วก็2มันก็จะกลับมา B เหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้ส่วนนี้ก็จะเป็น Song Memory นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเนาะนะครับหลักๆก็คือ โซนนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นจังหวะนะครับอันนี้เป็นเสียงนะครับถ้าจังหวะกับเสียงตัวนี้ซึ่งกูเที่ยงแต่งลงไว้เป็นชุดเป็นชุดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สิ่งที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็นโซนนี้ครับ เสียงนะครับแบงค์นะครับแบงค์จะมีทั้งหมด8แบงค์นะครับ แต่ครูเที่ยงจะสร้างไว้ประมาณสัก2แบงค์นะครับ 2-3 แบงค์นะครับแบงค์ละ2เสียงนะครับรุ่นนี้จะมีแค่2เสียงนะครับแบงค์หนึ่ง แบงค์ละ2เสียง แล้วก็ชุดที่จะได้ใช้เยอะๆก็คือชุดโหลดตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวก็จะลองโหลดนะครับตอนนี้ใช้จังหวะกลองยาวอยู่นะครับนี่ตอนนี้จะโหลด รุ่นนี้ใช้เล่นทีละ1จังหวะนะครับกดโหลดปั๊บมันจะขึ้นมาเลยครับแผ่นดิสเราไม่ต้องเอาออกนะครับเราก็เอาไว้นี่เลยนะครับมันจะขึ้นว่า U นะครับ U หมายถึง user นะครับ350คุณจะเขียนว่า user U 350แล้วก็ตามด้วยชื่อของจังหวะนะครับ อันนี้จะเป็นกลองยาวนะครับเราก็เลื่อนหานะครับ ตัวนี้โบเลโลนะครับถ้าเราจะโหลดโบเลโลปุ๊บแล้วก็บวกลบมาที่โบเลโล BOLE แล้วก็กดสีน้ำเงินเวลาใช้จะเอาจังหวะไหนนะครับกดสีน้ำเงิน XQ เนี่ยครับ XQ 2รอบ1 2โหลดครับ1 2 3ประมาณไม่เกิน3วิเรียบร้อยแล้วครับนี่คอมพีเรียบร้อยกดเสียงที่1ครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยครับมาแล้วครับจังหวะโบเลโลครับพร้อมเสียงนะครับ เปลี่ยนเสียงครับ เปลี่ยนกดแบงค์ไปเลขที่2อันนี้แบงค์ที่2นะครับ จังหวะเดียวกันไม่มีกระโดดครับ นะครับเห็นไหมครับ เล่นได้เนียนๆเลยครับผม รุ่นเท่านี้ก็ถือว่าเล่นได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่จะเปลี่ยนจังหวะใหม่นะครับถ้าก็มากดโหลดครับหยุดไปก่อนกดโหลดครับเลื่อนหาครับ จะเอาเป็นจังหวะ begin นะครับ begin แล้วก็เจอ begin แล้วนะครับเมื่อกี้กดโหลดนะครับเอาใหม่นะครับผมวิธีการคือกดโหลด นะครับให้มันขึ้นคำว่า U นะครับหาคำว่า U นะครับ U 350แล้วก็ตามด้วยจังหวะ begin นะแล้วกดสีน้ำเงิน2ครั้ง1 2อันนี้เสร็จแล้วครับประมาณ1วิครับเรียบร้อยครับกดเลข1ครับเพื่อเรียกเสียงมา มาแล้วครับ โอเคนะครับผมก็เลื่อนหาได้ครับแบงค์ที่2เรียบร้อยครับนี่จังหวะ begin ครับโหลดครับจะเล่นจังหวะสามช่าครับมาแล้วเจอสามช่าแล้วครับ EQ 2ครั้งครับ1 2 2วิเรียบร้อยครับกดเลข1ครับกดเสียงที่1ปึ้ง มาแล้วครับช้าๆครับรวดเร็วทันใจ นะครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยใช่เรียบร้อยครับโหลดอีกครับจะเลื่อนเปลี่ยนจังหวะไหนครับเลื่อนไป หาคำว่า ลำนะหมอลำนะครับก็ LUM นะครับกดน้ำเงิน2ครั้ง มาเร็วๆครับกดทุกครั้งที่คอมพิวเสร็จกดเลข1ด้วยมันจะได้ดึงความเร็วของจังหวะมานะครับผมมาแล้วครับผม เรียบร้อยครับผมต่อไปจะเปลี่ยนจังหวะใหม่นะครับโหลดครับเมื่อกี้จังหวะภูไทยนะลำวงนะครับเจอลำวงแล้วกด2ครั้ง ลองเล่นลำวงดูครับ นะครับผมจังหวะรำวงครับผม แล้วก็จังหวะต่อไปนะครับ สามารถโหลดสามารถสร้างขึ้นมาได้เองนะครับอาจจะผู้ไทยลองจังหวะผู้ไทยดูนะครับ ผู้ไทยนะครับเรียบร้อยนะครับ ผู้ไทย สามารถสร้างขึ้นมาเพิ่มได้นะครับสมมติว่าเราจะเล่น เป็น จังหวะ เอาที่เป็นจังหวะเข้ามาครับจังหวะ2ไม้นะครับเดี๋ยวคุณจะลองโหลดหาจังหวะ2ไม้ อันนี้ถ้าเป็น S แสดงว่าเป็นสไตล์นะครับเป็นจังหวะที่อยู่ในแผ่นดิสนะครับสามารถโหลดลงมาเล่นได้เดี๋ยวคุณจะลองโหลดเป็น จังหวะ2ไม้นะครับจะมีจังหวะ2ไม้อยู่นะเจอแล้วครับ S 2ไม้นะครับแล้วก็โหลดเข้ามา yes กด2ครั้งนะครับน้ำเงินโหลด แล้วโหลดเรียบร้อยครับผมเจอแล้วแล้วก็ลองเล่นดู จังหวะ2ไม้นี่มันเร็วไปแล้วก็ปรับความเร็วลงครับจะเอาความเร็วเท่าไหร่ประมาณไหน เอฟเฟกต์เยอะไปนะครับแล้วก็ลดได้นะครับเอฟเฟกต์ แล้วก็ลองลดลง ประมาณนี้ reverb นะครับจะเอาจังหวะ หรือว่า เลือกได้ครับ นะครับผมประมาณนี้ สำหรับเวลาเราจะ save นะครับวิธีการ save ก็คือสมมติว่ามันหยุดเสียงนี้แล้วก็ memory ค้างไว้ลงปุ่มที่1นะครับนี่ นะครับมาปุ่มที่2เราอยากให้ ดังเราต้องมาปรับ accom นะครับเมื่อกี้ accom มันดังแรงเราก็ปรับลงกลองมันดังแรง นี่เป็น เร็วไปนะครับแล้วก็090ความเร็วต้องเท่ากันทุกปุ่มนะครับเวลา save นะครับเนี่ยความเร็ว ต้องเท่ากันทุกปุ่มนะครับจะ80ก็80เท่ากันนะครับนี่80อันนี้ ก็ต้อง80เหมือนกันนะครับบันทึกวิธีบันทึกก็กดปุ่ม memory ค้างไว้นะครับเนี่ยเวลาเราเล่น นะครับผมแล้วก็ไปตั้งที่แบงค์ที่1เหมือนเดิม tempo ก็080กดตัวนี้ลงมาให้อยู่ที่ accom นะครับ accom อยู่ที่100ไม่ก็จะเท่ากันนะครับ reverb เป็น reverb ที่1 horn 1 อันนี้วิธีการบันทึกนะครับ บันทึกพอดีเราจะ save ลงไปเป็นชื่อใหม่นะครับ อันนี้คุณยังทำให้ดูนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนเสียงให้เป็นแซกโซโฟน เสียงก็เอาสัก125นี้ให้เป็นฮอนหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ให้เป็น ความดังของเสียง Accom นะครับ ให้เป็น100นะครับ Accom ก็คือกดตัวนี้ลงมาให้อยู่ตรง Accom แล้วก็ปรับเป็น100ตามความดัง จังหวะมันเร็วแล้วก็กด tempo ครับ แล้วก็ตั้งให้เป็น 80ถ้าเปลี่ยนเสียงดูครับ ใช่ไหมครับ เมื่อเราได้แล้วครับ วิธีการ save นะครับ อันนี้เมื่อกี้เป็นการทำนะครับ จังหวะ2ไม้เรียบร้อยคุณก็จะ save กด save นะครับ กด save แล้วคุณจะไปตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อก็คือดูตามนี้ครับ ตัวอักษรนี้ 2 S O เอาไม่ใช่ S แล้วก็ขยื่นไปนิดหนึ่ง ขยื่นไป O N หา N ตรงนี้ N G M สองไม้ก็ M A I สองไม้เรียบร้อยนะครับ ก็กด EQ 2ครั้งเหมือนกันครับเนี่ยมันก็จะสร้างเป็นจังหวะสำหรับ2ไม้ขึ้นมาเลยเหมือนจังหวะที่ครูเที่ยงโหลดเล่นทุกๆจังหวะนะครับ อันนี้สามารถทำได้นะครับ จังหวะ ท่านอยากเอาจังหวะที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ออกมาสร้างเป็นโฟลเดอร์ใหม่ก็ได้นะครับ save ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับนี่หนึ่งโอเคมาแล้ว นะครับแป๊บเดียวนะครับ แต่ก็จะได้จังหวะ2ไม้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับนี่ตัวนี้ก็ ง่ายๆนะครับนี่ล่างละ ถ้าอยากเอาเสียงอะไรก็กดชิปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับคุณเรียกกดตัวนี้ 4 2 enter ไหมครับเรียบร้อย โอเคท่านนี้เผื่อท่านใดมีท่านใดสนใจเด้อเครื่องนี้ 1,900 บาทนะครับเครื่องนี้เป็นคีย์บอร์ด Yamaha นะครับเป็นคีย์บอร์ดใบนะครับคีย์บอร์ด MIDI นะครับ Yamaha รุ่นน่าจะเป็น CBXK1 นะครับตัวนี้นะครับพร้อมอะแดปเตอร์นะครับแต่สาย MIDI ไม่ได้ให้นะครับ <laughs> อันนี้ pitch bend ใช้ได้นะครับ โอเค โอเคถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ 081-5747015 นะครับเบอร์ครูเที่ยงนะครับ 081-5747015 นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ